ตอนนี้ก็ โล่งใจไปนิดนึงแล้วก็ทุกอย่าง ลงต้นอะไรเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือแค่เลี้ยงแล้วทีนี้ ก็ดีครับจากตอนแรกที่เรารู้สึกว่า เราเป็นห่วง ว่ามันยังไม่ลงตัวสักทีอะไรเงี้ยพอตอนนี้ก็หายห่วงไปนิดนึงต้องอีก4 ปีเลยครับ แต่ก็4 ปีก็ไม่นานครับตอนนี้ที่ลงไปแล้วประมาณ70ประมาณ70 70นิดๆครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ปีหน้าน่าจะ อีกแปลงหนึ่งอีก30แล้วก็คิดว่าน่าจะเบรกไว้ก่อนแค่นี้ก่อนครับพอเราไปทำจริงๆอ่ะเราก็รู้แล้วว่าแบบ การดูแลมันควรจะแบ่ง section ยังไงอะไรเงี้ยถึงจะแบบดูแลได้ทั่วถึง เราค่อยๆไปครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆก้าวไปไม่เป็นไร ปลูกหมอนทองครับแล้วก็ปลูกมีปลูกมูซันคิงปลูกพวงมณีปลูกออชีส่วนหนึ่งเราขายเองได้ด้วย แล้วก็จะพยายามทำให้มันเป็นพรีเมียมให้ได้ อยากจะแบบ ส่งออกให้ได้อะไรเงี้ยครับผม